ให้คุณผู้ชมเตรียมความพร้อมหน่อยครับสำหรับการติดตามรับชมความสนุกแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับซีรีส์สุดร้อนแรงอย่างฟางเล่นไฟ วันนี้นำเสนอตอนใหม่วันนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับและที่สำคัญดูแล้วลุ้นรับของรางวัลกันด้วยครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับในวันนี้สำหรับซีรีส์ฟางเล่นไฟ วันนี้เข้มข้นขึ้นครับจากความอิจฉาริษยาของอ้อนครับที่วางแผนทำลายชีวิตของเปรี้ยว ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยฮะ ติดตาม EP ล่าสุดกันวันนี้นะครับสำหรับฟางเล่นไฟ EP ที่ 6 วันนี้ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นทางหน้าจอ MONO29 ครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีรางวัลให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยครับสำหรับแฟนหน้าจอรอลุ้นนะครับท้าชิงทองกันทุก EP และสามารถที่จะสะสมสิทธิ์นำไปจับสลากลุ้นรางวัลใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่นะครับเพียงแค่ติดตามชมซีรีส์ฟางเล่นไฟทุกวันจันทร์และวันอังคาร 18 นาฬิกาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook MONO29 ครับ